เปิดวีรกรรม เซฟกระทะฮ้าง อินฟลูลวงโลก ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าชอบแต่งเรื่องโกหก ปั้นน้ำเป็นตัว ชอบคุยโมโอ้อวดสรรพคุณตัวเองว่าเป็นอดีตเชฟผู้มากความสามารถ เคยเป็นเชฟมาแล้ว มากมายหลายประเทศ เงินเดือนเกือบเหยียบแสน ใครๆก็นับถือ แต่ทว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้เหมือนจะไม่ใช่ความจริง อย่างที่ท่านเซฟกระทะฮ้างได้พูดเอาไว้ โดยในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบ ย้อนฟังคำพูด ย้อนดูวีรกรรมต่างๆ ที่เซฟกระทะฮ้างคนนี้เคยทำเอาไว้ว่าสรุปแล้วจะมีสักกี่เรื่องที่เป็นความจริงที่ออกมาจากปากชายคนนี้ โดยเซฟกระทะฮ้างมีชื่อจริงว่านายสมบูรณ์วรรณวงศ์ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เขาเป็นอินฟลูที่เป็นที่รู้จักจากการทำคอนเทนต์ใน Facebook รวมถึงช่อง YouTube บ้านนอกคอกนาที่ชอบนำเสนอการทำอาหารง่ายๆ ใช้เตาฟืนเน้นวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นและผักที่ปลูกเอง โดยมีภรรยาและลูกหลานรวมทำคอนเทนต์ด้วยกันในแต่ละคลิป โดยคลิปที่เป็นไวรัลและเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ชีวิตอินฟลูท่านนี้เปลี่ยนไปตลอดกาลก็คือคลิปก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดไทยที่มียอดวิวในขณะนั้นสูงถึง สามสิบสาม ล้านวิวภายใน เจ็ด วัน ซึ่งนอกจากเนื้อหาคอนเทนต์การทำอาหารสไตล์บ้านๆที่ดูจริงใจแล้วเซฟกระทะฮ้างยังชอบเล่าเรื่องราวของตนเองในอดีตให้ เอฟ ซี ได้รับฟังกันอยู่เสมอ โดยเจ้าตัวเคยเล่าว่าตนเองมีประสบการณ์ทำงานเป็นเชฟมากกว่า ยี่สิบแปด ปี ปกติรับเงินเดือน เจ็ดถึงแปดหมื่น บาททุกเดือน แต่สุดท้ายก็ผันตัวเองมาเป็นเชฟบ้านนอกเพราะเบื่อสังคมปลอมๆ อยากกลับมาบ้านใช้ชีวิตเรียบง่ายสุขสบาย ซึ่งในขณะนั้น เอฟ ซี ทุกคนต่างก็เชื่อในคำพูดของท่านเซฟท่านนี้โดยไม่มีความสงสัย จึงทำให้ตัวเขายิ่งได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีก ผู้ติดตามและยอดวิวก็เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ อาจจะเพราะด้วยความสามารถส่วนตัวของเซฟ และความอยากเอาใจช่วย ความมีน้ำใจของคนไทยทำให้เซฟกระทะฮ้างได้รับความนิยมในวงกว้าง โดยครั้งหนึ่งเซฟกระทะฮ้างได้เล่าว่าตนเองเรียนจบแค่ม สาม และต้องเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่วัยรุ่น เริ่มต้นมาจากเด็กล้างจาน จนต่อมาจึงได้เป็นผู้ช่วยเชฟ ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเรียนเชฟแต่อย่างใด แต่ก็ใช้ฝึกฝนจากการทำอาหารให้แม่และน้องๆ กระทั่งได้เป็นเชฟในโรงแรมดังทั้งในและต่างประเทศ แต่พอโควิดมาโรงแรมปิดจึงต้องกลับมาอยู่บ้าน ปลูกผักเลี้ยงไก่ และเริ่มทำเพจเซฟกระทะฮ้าง ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเซฟบอกว่าปัจจุบันตนและครอบครัวมีรายได้จาก Facebook อยู่ที่เดือนละ ห้าถึงหก แสนบาท พร้อมให้กำลังใจและแนะนำคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนอื่นๆ ที่อยากประสบความสำเร็จเหมือนตนว่าต้องพยายามหาเอกลักษณ์ขยันไม่ย่อท้อ อย่างตัวเขาเองก็ใช้มือถือมือสองราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้น ซึ่งหลังได้รับความนิยมเซฟกระทะฮ้างก็กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีโทรทัศน์หลายช่องติดต่อขอสัมภาษณ์ มีสินค้ามาให้รีวิว และที่สำคัญเป็นจุดที่ต้องวิเคราะห์กันเลยก็คือการที่โรงเรียนทำอาหารได้เชิญตัวท่านเซฟคนดังไปบรรยาย และสาธิตวิธีการทำอาหาร ซึ่งฟังไปฟังมาก็ดูเข้าท่าดีใช่ไหมคะ ก็ดูปกติดี ดูมีความเชื่อถือ และอนาคตก็ดูสดใส แต่ทว่าเรื่องราวมันกลับไม่จบแค่ตรงนั้น ในเวลาต่อมาแผลแรกดราม่าแรกที่เซฟกระทะฮ้างได้โดนก็คือดราม่าที่หลังจากเจ้าตัวไปยื่นเสียภาษีกับกรมสรรพากรและกลับมาโพสต์สองโพสต์ติดว่าเจ้าหน้าที่บอกผมต้องจ่ายเกือบ สองแสน บาทและทำคลิปบ้านๆสู้มากับลูกเมียพอมีรายได้ก็จ่ายภาษีตามปกติไม่ติดใจที่ติดใจคือตอนผมลำบากพวกคุณไปอยู่ไหนซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ขึ้นทันทีโซเชียลลุกเป็นไฟวิจารณ์สนั่นเพราะหลายคนมองว่าเมื่อรายได้ถึงเกณฑ์ก็ต้องเสียภาษีเป็นเรื่องปกติไม่ควรตั้งคำถามเชิงตำหนิเพราะที่ผ่านมาตนเองไม่เคยจ่ายภาษีเพราะตัวเองเป็นคนรายได้น้อยที่กำลังใช้ภาษีของคนรายได้เยอะซึ่งหากตนมีรายได้เยอะพอสมควรแล้วตนก็ต้องจ่ายตามกฎหมายโดยงานนี้ชาวเน็ตต่างวิจารณ์กันอย่างรุนแรงถึงขั้นเริ่มตั้งข้อสงสัยในตัวเซฟว่าอดีตเงินเดือน เจ็ดถึงแปด หมื่นจริงไหมถ้า เจ็ดถึงแปด หมื่นจริงก็ต้องเคยชินกับการเสียภาษีอยู่แล้วทำไมเพิ่งมาโวยวายตอนนี้ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ตัวท่านเซฟกระทะฮ้างถูกตั้งข้อสงสัยว่าที่ผ่านมาที่เคยพูดอะไรเอาไว้เชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกซึ่งอย่างไรก็ตามเซฟกระทะฮ้างก็ได้ออกมาขอโทษและชี้แจงว่าเขาพร้อมจ่ายภาษีเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการจัดเตรียมเอกสารและรอแจ้งยอดจากกรมสรรพากรเขายังระบุด้วยว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นลูกจ้างที่มีนายจ้างหักภาษีให้ทำให้ยังไม่เข้าใจระบบการยื่นภาษีด้วยตนเองอย่างชัดเจนและเรื่องนี้ก็ค่อยๆเงียบไปในที่สุดแต่ทว่ากระแสสังคมยังไม่ทันได้สงบดีดราม่าต่อไปก็ได้ตามมาแบบติดๆดราม่าผ่อนมือถือไม่ได้เพราะติดเครดิตบูโรดราม่านี้เกิดขึ้นจากคลิปที่เซฟกระทะฮ้างโพสต์ขณะเดินทางไปซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังแต่ถูกปฏิเสธการผ่อนชำระเพราะติดเครดิตบูโรซึ่งเขาแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากพร้อมฝากคำถามตรงไปยังผู้บริหารบริษัทมือถือซึ่งได้สร้างความงุนงงในหมู่ชาวเน็ตว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผู้ผลิตมือถือโดยตรงชาวเน็ตต่างวิจารณ์ว่าเรื่องมันเกิดจากตัวเองล้วนๆรายได้มีมากขนาดนี้ทำไมยังต้องผ่อนและทำไมไม่เคลียร์เครดิตบูโรให้มันจบๆไปหลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยว่าเขาได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวด้วยเงินสดทั้งหมดโดยไม่มีการผ่อนชำระแต่อย่างใดซึ่งทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดจึงต้องตั้งประเด็นนั้นในโซเชียลเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เข้าใจของหลายคนต่อระบบเครดิตบูโรและกระบวนการอนุมัติสินเชื่อของสถาบันการเงินไม่ใช่หน้าที่ของผู้ขายสินค้าโดยตรงซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้กราบขอโทษไปทางผู้บริหารแล้วหลังจากเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นและเมื่อชาวเน็ตได้เคลือบแคลงใจสงสัยในตัวตนของเซฟกระทะฮ้างไปแล้วก็ยากที่ทุกคนจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆในเวลาต่อมาเพจดังหลายเพจแห่กันขุดภาพเก่าของเซฟกระทะฮ้างจนเกิดข้อสงสัยในเรื่องการทำงานในต่างประเทศโดยมีการอ้างว่าเขาเคยทำงานเป็นเชฟในหลายประเทศเช่นญี่ปุ่นเกาหลี สิงคโปร์ บรูไน แต่กลับพบว่าบางภาพใช้ซ้ำกันเพียงเปลี่ยนคำบรรยาย และยังมีข้อสังเกตเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่น่าจะผลิตในประเทศไทย เช่น ตู้แช่ลัคกี้สตาร์หรือปากกาแลงเซอร์ ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าเขาเคยทำงานในต่างประเทศจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงภาพประกอบที่สร้างเรื่องราวขึ้นมาเพื่อความน่าสนใจ พร้อมยังมีคลิปที่เจ้าตัวบอกว่าโกอินเตอร์ไปหลายประเทศยกเว้นยุโรปทั้งที่ก่อนหน้าให้สัมภาษณ์ว่าเคยไปมาหลายประเทศรวมถึงยุโรปคำพูดที่เคยพูดไว้ในแต่ละคลิปไม่ค่อยจะสอดคล้องและเหมือนกันหรือคลิปที่บอกว่าตัวเองไม่ถนัดอาหารอีสานแต่บอกไปเป็นเชฟที่ต่างประเทศทำแต่ส้มตำไก่ย่างซุปบะเขือซุปบักมี่หน่อไม้รวมถึงครั้งที่เจ้าตัวไปสอนนักศึกษาทำอาหารแต่กลับโชว์อาหารพื้นๆอย่างผัดกะเพราแถมยังมีการเอานิ้วจิ้มกระบวยมาดูดชิมซึ่งวิสัยเชฟเองก็ไม่น่าจะทำการดังกล่าวซึ่งการกระทำในครั้งนั้นทำให้นักศึกษาเรียนทำอาหารต่างทำสีหน้างุนงงเพราะกฎเหล็กของการทำอาหารก็คือเรื่องสุขอนามัยการที่เซฟกระทะฮ้างทำแบบนั้นช่างแตกต่างจากตำราที่น้องๆนักศึกษาได้เรียนมาอย่างสิ้นเชิงจากเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเน็ตหลายคนต่างสงสัยในความสะอาดตามแบบฉบับเซฟจนในเวลาต่อมาอดีตเพื่อนร่วมงานเซฟกระทะฮ้างก็ได้ออกมาโพสต์แฉตัวท่านเซฟคนดังโดยอดีตเพื่อนได้กล่าวหาว่าท่านเซฟไม่เคยได้เป็นเชฟมาก่อนแต่อย่างใดโดยตอนแรกเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ด้วยกันหลังๆอาจจะมีไปช่วยหั่นผักหั่นเนื้อสัตว์บ้างแต่ไม่เคยได้ทำอาหารในครัวแม้แต่ครั้งเดียวขอยืนยันและหลังจากที่เจ้าตัวโดนดราม่าท้าโถมอย่างต่อเนื่องเซฟกระทะฮ้างก็ได้ออกมาโพสต์เศร้าทำเอาหลายคนตามแทบไม่ทันหลังที่โพสต์ว่าเหมือนจะไม่ทำคลิปอีกแล้วทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างแสดงความห่วงใยพร้อมกับให้กำลังใจว่าอย่าเลิกทำคลิปแต่ทว่าไม่ถึงสองชั่วโมงก็กลับมาทำคลิปต่อซึ่งทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากพร้อมกับตั้งคำถามว่าไหนบอกว่าลาก่อนแล้วทำไมยังโพสต์คลิปอีกและมาถึงตอนนี้หลายคนก็เริ่มเชื่อแล้วว่าเจ้าตัวนั้นไม่น่าจะเป็นเชฟประสบการณ์สูงอย่างที่คุยโวแต่อาจจะพอมีพื้นฐานการทำอาหารทั่วไปได้บ้างเท่านั้นเองโดยในเวลาต่อมาเซฟกระทะฮ้างก็ได้ออกมาเปิดใจพร้อมบอกว่าหลังจากนี้จะกลับไปทำคลิปเหมือนเดิมหากินแบบบ้านๆพร้อมเคลียร์ดราม่าลงภาพแคปชั่นไปทำงานต่างประเทศเผยทุกร้านถ่ายที่ไทยเซฟกระทะฮ้างอธิบายว่าเรื่องภาพที่ใส่แคปชั่นไปทำงานต่างประเทศไม่ใช่ว่าโกหกคนอื่นหรืออะไรแต่เป็นระบบของการถ่ายภาพตนไม่ได้อุปโลกก็ทำอาหารอยู่ในรูปนี้ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะผ่านมาแล้วเมื่อถามไปว่าทำงานต่างประเทศจริงไหมเซฟกระทะฮ้างอธิบายว่าบางอย่างในโซเชียลอย่าไปเชื่ออะไรมากเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในไทยทุกภาพที่ถ่ายอยู่ในไทยไม่ได้อยู่ต่างประเทศส่วนเรื่องที่คนสงสัยว่าเป็นเชฟจริงไหมหรือผู้ช่วยเชฟเรื่องนี้ขออธิบายว่าเซฟกระทะฮ้างเซฟมาจากคำว่าความปลอดภัยไม่ได้เป็นเชฟกระทะฮ้างซอโซ่ไม่ใช่ชอช้างต้องตีความหมายให้ถูกหลังจากนี้ตนก็จะกลับไปไลฟ์สดทำอาหารเหมือนเดิมคือหากินแบบบ้านๆตนไม่ได้จบการโรงแรมแต่อาศัยครูพักลักจำไปอยู่ร้านอาหารก็ได้ความรู้มาแต่ตกงานช่วงโควิดเลยกลับมาอยู่บ้านเปิดร้านข้าวแกงแต่ขาดทุนก็มาคิดว่าจะทำอะไรดีเพราะปีนั้นแล้งเลยพาลูกหลานถ่ายคลิปก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูเยอะกราบขอโทษผู้ชมคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมไม่ได้มีเจตนาทำให้ใครเสียหายส่วนกระแสตอนนี้อยากให้กระแสดีๆที่ผมทำดีกว่าผมไปบริจาคไปให้อาหารกลางวันเด็กไปบริจาคทุนการศึกษาทำไมไม่พูดบ้างครับก็เอาข่าวผมไปลงบ้างพูดกันบ้างมีแต่เสียหาย ผมอยากจะฝากสังคมนะครับ ท่านจะมองผมยังไง ผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าผิดผมก็ยอมรับแบบลูกผู้ชาย ท่านพิจารณายังไง ผมก็ยอมรับได้ครับ คำพูดคำจาถ้ามันรุนแรง พูดไม่เพราะ พูดไม่หวาน ผมบ้านนอกครับ อาจจะมีอะไรผิดพลั้งไป ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วครับ เป็นบทเรียนครับ ซึ่งชาวเน็ตต่างงุนงงกับคำอธิบายเรื่องเซฟ เชฟ ซอโซ่ ชอช้างเป็นอย่างมาก โดยคอมเมนต์ส่วนมากไปในทิศทางเดียวกันว่าเซฟกระทะฮ้างออกมาแถล้วนๆ ถ้าคนจับโป๊ะไม่ได้ก็คงทำเนียนแบบนี้ต่อไป โดยเรื่องดราม่าต่างๆนั้นเซฟกระทะฮ้างได้ย้ำว่าเข็ดแล้วโดนทัวร์ลงจะจำไปจนวันเข้าโลง เจ้าตัวได้พูดว่าเคยได้ยินแต่ว่าระวังทัวร์ลงเด้อผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะจำไปจนวันเข้าโลงเข็ดแล้ว และยังมีโพสต์ขอโทษลูกสาวที่ทำให้ลูกต้องลำบากใจ กราบขอโทษทุกคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ พร้อมเผยนอนไม่หลับมาสี่คืนแล้ว เครียดมาก โดยสุดท้ายแล้วเซฟกระทะฮ้างก็ขอยืนยันขอกลับไปทำกับข้าวสไตล์บ้านๆอย่างที่เคยทำพร้อมกับลูกๆและภรรยา โดยหลังๆชาวเน็ตได้จับลักษณะการพูดจาของเซฟกระทะฮ้างนั้น ดูไม่ดุดันไม่ปากแจ๋วเหมือนแต่ก่อน และหลายคลิปก็มีชาวเน็ตเข้ามาชมและให้กำลังใจ เพราะขึ้นชื่อว่าคนไทยนั้นใจดีและมีน้ำใจแน่นอน ทุกคนพร้อมให้โอกาสคนที่อยากกลับตัวกลับใจเสมอ และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะ คิดว่าที่ผ่านมาทำไมเซฟกระทะฮ้างได้พูดอะไรที่เป็นความจริงบ้าง หรือเรื่องทั้งหมดที่เคยเล่ามาไม่เป็นความจริงเลย หรือทุกคนคิดเห็นยังไงแตกต่างกันออกไป แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เรามาเมาท์มอยกัน และก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
บางคนถามผมมาในคอมเมนต์ว่าอ้ายจะเฮ็ดงานที่ไสอยู่กรุงเทพนะครับเป็นกุ๊กมายี่สิบกว่าปีแล้วครับแต่นะครับผมอยู่ว่าเพิ่นในประเทศไทยอยู่เบิดแล้ว ญี่ปุ่นก็เคยไปอยู่ญี่ปุ่นเกาหลีเคยไปมาแล้ว ญี่ปุ่นเกาหลี ฮ่องกงไปมาไปมาแล้วครับก็ได้ไปแล้วยุโรปจะเป็นเป็นเป็นกุ๊กนี่แหละ มันบ่ยากเลยครับเป็นกุ๊กต่างประเทศนะเพราะเขาบ่ได้เฮ็ดอาหารยุโรปว่าอย่างนี้นะ ผมไปทำอาหารไทยผมไปตำส้มตำผมไปทำทำไก่ย่างไปทำไอ้ นี่แหละซุปเขือซุปบักมี่ซุปน้องหมอกน้องไม้นี่แหละว่ามันซุปแบบฝรั่งกันไป ผมไปมาเบิดแล้วล่ะแถวอันเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นฮ่องกงนี่ ไต้บอกไต้หวันไปหมดแล้ว บ่ได้ไปแถวยุโรปมันไปยาก
เกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยภาพที่ใส่แคปชั่นเนี่ยมันเข้าใจผิดกันหรือว่ามันหรือว่าเราโกหกคนอื่นไหมหรือว่า
ที่ ที่ มันมันมันไม่ใช่ว่าโกหกคนอื่นหรืออะไรครับมันเป็นระบบของอ่าเรียกว่าอะไรถ่ายภาพถ่ายภาพตอนที่ทำอาหารนะครับบางคนก็บอกว่าไปทำจริงหรือเปล่าโน่นนี่นั่นผมบอกว่าผมไม่ได้อุปโลกครับผมก็ทำตามนี่แหละทำอยู่ในรูปนี่แหละเออผมก็ทำอาหารทำอะไรก็ว่ากันไปบางคนจะเรียกว่าเชฟอะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมผมไม่ขอลงรายละเอียดครับผมมันผ่านไปแล้ว และก็มัน
แล้วแล้วสรุปแล้วเราเราไปทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงไหมเกาหลีจริงไหมหรือว่าเดอะมอลล์งามวงวานที่เขาบอกตู้แช่มันอยู่ที่ไทยนี่
มันมันมันยังไงครับผมบอกเลยครับผมบอกเลยครับใครจะเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ คือบางอย่างเนี่ยครับในในโลกโซเชียลนะครับอย่าไปเชื่ออะไรมันมากนะครับอย่าไปเชื่ออะไรมันมาก
หรือว่าอย่าอย่าไปเชื่อโพสต์ของเชฟ
อย่า ครับอย่าไปเชื่อเพราะว่าบางอย่างเนี่ยคนก็ดูดคลิปผมไปเยอะแยะไปตัดต่อไปพูด
ไม่แต่แต่ที่เราใส่แคปชั่นว่าเราทำงานอยู่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจริงไหมเกาหลีอะไร
ก็ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับร้านอาหารญี่ปุ่น
แต่อยู่ในไทย
ก็อยู่ในไทยนี่แหละครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
แล้วร้านอาหารเกาหลีก็คืออยู่ในไทย
อยู่ในไทยนี่แหละครับ
อ๋อก็คือทุกทุกภาพที่ถ่ายเนี่ยคืออยู่ในไทยหมดเลย
ก็อยู่ในไทยครับเป็น
เราไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ
ไม่ได้ไปอยู่หรอกครับ
พัทยาก็คือในไทยเหมือนกัน
อยู่ในไทยเหมือนกันครับ
เชฟแล้วอันนี้ผมถามหน่อยว่าเป็นเชฟไหมหรือว่าเป็นผู้ช่วยเชฟอันนี้คนสงสัย
เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ
ครับ
คำว่าเชฟเนี่ยสังเกตดูนะครับ ผมที่จริงแล้วมาจากสระเอซอโซฟอฟันนี่คือนี่คือโปรไฟล์ของผมอันนี้เซฟเซฟนี่คือบันทึกบันทึกอะไรก็แล้วแต่นี่แหละ
อันเซฟบันทึก อืม
แต่คำว่าเชฟจริงสระเอชอช้างฟอฟัน
พอชาร์จพอฟัน
นั่นคือเชฟก็เป็นอาหารจริงๆ
อ๋อ
แต่คำว่าเชฟของผมทำไมเป็นกระทะฮ้างก็คือ เป็นเชฟบ้านนอกกระจอกกระจอก
เซฟกระทะฮ้าง
ครับกระทะฮ้าง safe ก็คือ save ความปลอดภัย safe โน่นนี่ safety cut อะไรก็ว่ากันไป
คือเราเป็นเซฟแต่ไม่ได้เป็นเชฟ
ไม่ได้เป็นเชฟครับคนครับต้องตีความหมายให้ถูกนะครับเวลาผมพูดเลยเชฟวันนี้ครับผมเชฟกระทะฮ้างครับเซฟเซฟ
เป็นเซฟ เซฟซอโซ่
ครับซอโซ่นะครับ
ที่แปลว่า
แปลว่าเชฟนี่แปลว่าปลอดภัยหรืออะไร safety cut safe อะไรอันเนี้ย
ครับ
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ ไลโอ แชมพูปิดผมขาวที่พี่หนุ่มกรรชัยการันตี ลิงก์สินค้าใต้คลิป